สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคน พวกพ่อกับซ่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็มาอยู่ในงาน บ่ แม่ปุ้งชื่อมาให้ ซื้อกล้วยมาซอยงานแจกพี่น้อง มีแต่ผู้เฒ่าเพิ่นพากัน ห่อข้าวต้มขนม มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มขนมเนาะมื้ออื่นเป็นมื้องาน อันนี้เฮ็ดหยังเอ่ยขนมบ่
ตัวนี้นะพี่น้อง
ขนม
ข้าวมาขูด สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ยังให้ขูดให้มันลื่นมันหมาอยู่
ค่ะ
ถ้าเขาเห็นแล้วคนปิดผ้าแล้วแล้วปิดคือบอกแค่เช้าวันนี้นะ
มาขูดมาขูด
โอ้ยได้มาลูกเอาข้าวข้าวเขาเพิ่ม
สดสวานเลยพี่น้องชาวบ้านมาซอยกัน
ใจกับข้าวใจขนม
มีหยังก็ซอยกัน
เออ
จักห่อเป็นไปอยู่เฮ้ย
ปลอดภัย
<laughs> ลองเบิ่งกันห่อเป็น แล้วแล้วบ่ข้าวต้มนะห่อแล้วแหละ
ต้มห่อแล้วได้แล้วได้ต้มได้ต้มได้สองห่อเลย สามห่อเลย
พ่อแล้วบ่ป้า
พอแล้วให้จะห่อขนมมาดิ
โดย
ใช้ใช้ของข้าว
เลยบ่มีบ่
เอาเราไปนะ
ขันไม่จะลำ
ขันสังอันยังก็ได้
มันเหนียวบ่จะมีเขามีแต่เขาเหนียวจ้ะ
นี่เป็นหยัง เหนียวแล้วมันค่ะ
เหนียวมันติดแล้วมันก็
มัน
นึกมันก็ได้
ปียังตีไปตองไหม
ตองเอากระทา
ค่ะอ๋อน้ำมัน
ทาน้ำมันเอาน้ำมันลูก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 
อยากเอาอันไปกับจ่าใส่จักถุง นี่ ถุงหนึ่งเดียวเดียวแห้งบ่แต่บ่เดียวแห้งแซ่บแซ่บ ไม่ว่านะ
เนี่ยแต่ค่ะ
ข้าวอีหลีเนาะ
บ่รู้
ป้าจนเป็น
เขาเห็ดได้อัน
เป็นชีอัน เป็นชีผ้ามันเป็นน้ำเต้นบ่
เออเป็นน้ำเต้น
เออขาวขาว
สีเต็ดได้มันก็เลยอ้าวขอซองเบิ่งอ้าวมันคือสีอยากออกมู
นั่นนี่แล้วมันจังแซ่บ
มันเนียงออกผัดอ้าว
ไปสีเอาได้เพื่อนใหญ่เคี้ยวได้นี่นะ
ก็คือว่ามันผ้าขึ้นมาผ้าผ้าบ่
งามมาเลยพี่น้อง
อะไรจังเอากูเอาสารปูบ่ โต๊ะเตียงเขานี่นะ
โอ้เตียงกับเล็กอีกคักขนาดเลย
เอามาเตือนใหญ่วันโอ้
ยังไง
มะพร้าว 30 หน่วย เขาก็ไปเถอะ เขาก็ไปทางมะพร้าว เจ้าจะไปทางอื่น อาติง อาติง
ใส่เขาเจ้าว่าให้ทา คนตายจั่งให้ทา บ่แม่นบ่น้ำมะพร้าว
บ่ มันเป็นเทคนิคของมัน อันนั้นเขาเฮ็ด
เขาเฮ็ดตีเว้าไปซื่อเนาะ ที่แท้มันก็ใช้ได้หมดเลยเนาะ
แต่ว่าล้างหน้าเฮาเองในหน้าใส
เออ น้ำมะพร้าวนี่บ่ป้า
หน้าหลุด เออ
เออ
ป้าเคยใส่บ่ได้เทื่อ ใส่
มาดำนะ
มันเกิดว่าพี่จะเป็น
หมาไผ
หรือว่ามีหาง
โอ้ อลี
มาแต่บ้านนะบ่
ว่าต้นมะพร้าวก็ใหญ่อีหลีเนาะ
เอาเมียนะเมียจะสิมาล้าง
โอ้ ใหญ่เด้ แท้มะพร้าวก็น้อย
เออ หมากยังมันก็ใหญ่อีหลี
เขาก็ดำ เขาเสียงตู้ เขาก็มาถาม คนใดเข้าหัว อันนี้สิมา
หล่าเอ้ย ไปหล่ากระต่ายมาแน่
ก็บอกว่าเอาแม่ผูเสียเขามา
โอ้ย สิถาบอกให้หยัง คงบอกเขามา
ว่ายันว่าเต็มถุง
เออ อย่ามันหลายเลยบ่
แม่นให้ขูดมือแล้วจังอันนั้นมันจัง
มาป้านังสละ
อุ้ย ยังถึงแล้ว
<laughs> คันได้ข่าวมาแล้ว
ออกไปแล้วเรียบร้อย
<laughs> บ่เข้า
ไปแต่งไป
ไปล้างใหม่อุ้ย
น้องร้อย ป่าดำ
เก็บปลา เก็บผูกเป็นเคิบเป็นเคิบ
เอาบ่วงนะขูดออก
จะบอกกับข่อยนั่นนั่นติ
<laughs>
โอ้ย บ่ได้ บ่ได้
อย่าได้
หยังเก็บปลา
โอ้ย เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดอยู่
ไม่ได้ ไม่ทานเนี่ยขูดมือกระต่ายเพื่อจะมีบ่
มีแต่แม่ญิงพี่น้องเอ้ย
มาให้ออกเลย ขูดมะพร้าวให้สัก
โอ้ย
จ้า สุดโกโกวาที่อยากได้
ช่องสุดไม่สุดก็จะใส่เปื้อนกินยากับลา
กระทินได้อยากได้กูบ่ซื้อให้
เปื้อนสักบ่ได้
จักสิใช้พอเท่าใดเนาะ น้องสาวผู้ใดใช้หอมบ่ใช้
โอ้ย
มันยังบ่แก่ปานใดบ่ตอนนี้
ถ้าบ่เอาแล้วฉันสิเอาน้ำข้าว
โอ้ย มะพร้าว มะพร้าวอ่อน
หน้าเราจะใสเนียน
นี่พอจะกินไป
มีบ่อึดบ่ค่ะ แต่มันพอดีใส่
โอ้ย
อันนี้ใส่
แล้ว
ใส่ขนมนะได้
เยอะเยอะ
กระติกไป
30 หน่วย อันนี้เจ้าสิว่ามัน
พอแล้ว เอามาเลย
<laughs> มะพร้าวทั้ง 30 หน่วย
เดียวได้ข่อยก็ได้ขูดสองเทื่อเด้อ
ยังสดได้ เอามาใส่นะ
โอ้ย กินเท่าไหร่ดอกกระดำ ถูกไม่ติดขี้
ขี้อันนี้มันคูแล้วเฮ้ย
มันกินบ่ได้
กินบ่ได้ลูกกินบ่ได้
เมื่อยังกินห้องมันลอยยาหน้าเด้ อู้สมาเอา
ไปได้ล่างหน้าก็ต้องเอาเด้อ
ใช่แดง
บอกให้กินแน่จังหน่วยดำมึงอย่าให้มันหวดมือมึงนะเอาจักหน่วยนะดำ
อันนี้มันคูอันนี้มันคู
พระเจ้าขูดออกมา
เขาขูดบ่เกี้ยง นั่นแหละคู
หน่วยเส้นอ่อนนะเนาะกินเบิ่งจะว่าแซ่บ
น้ำมันน่ะบ่ป้า
ไหนบอก
เดี๋ยวเบิ่งจังได๋
ในเฮือนเจ้าภาพเพิ่นบ่มีจังอันหรือบ่แนวขูดน่ะ อาขูดน้องสละ
โอ้ยคนบ่อยากถึงนั่งเด้
กระต่ายใหญ่โพด
ตายฮัก
โว้ไปหานี่ก็มันจะ
300 โล
น้ำมันข้าวอ่อนมันแตก
โอ้หลายอีหลีพ่อเลยบ่จัก
โอ้ยใส่
ขนมลายบ่
แซ่บสิ
เนาะ
นี่มันกระต่ายมัน
กระต่ายมือนะบ่ บ่พอกันดอกสากระต่ายหน่อยเกิน
กูขูดแล้วกูก็ถือเอาเมื่อไปอ่ะ อย่าเอากระต่ายเด้อเอาไม้ขูด
มันอยู่แถวใดบัด
นี่นะอัน
บางล่าง
ห้างว่างอัน
ให้ใครมาเอาน่ะ
กระปุกกระปัวอันเด้
เดือนบ่ มันขอใน
ที่ประขูดชอบคนจะได้ที่เรียกบอกข่าไป 4-50 เมื่อเอามันอันเนี่ยขูดมันขาดเงิน
นี่นะสั่นว่างกันอันนั้นเด้อเดือน
มึงก็เมื่อเอารถเถอะมึงก็ย่างเอาเมื่อเลื่อนกู
เริ่มเริ่ม
ป้าแทกให้กินแน่
เด้ป้ากำลังกันนั่นอยู่นะ
มึงสิเมียนมันมึงสิเมียนเขา
ป้ากำลังจิ้มให้
หมวกพระเอเนียไปถีบนะ
มา
อย่างมาตีขาตู
บังอาจอีก
โมงนี่
ขูดเดือนขูด
หัวไปเอาแนว
ไม่เท่าอีย่ามันว่ะ
โอ้ย
มันว่าตัวไม้ตัวมือนำด้ามมอดกินด้ามมัน
โอ้โห
แล้วมัน
ไม่ใหญ่สิซีมอีก
เขาบอก
ปลอดสารพิษเนาะเข้มอยู่แล้ว นานเข้มยังวะ
กี่มือกูก็บ่ได้บายยังนะ โอ้ยบายก็ไปสิจักเนาะของตัวเองก็ยังบ่ได้บาย โอ้ย ไปจุกยังก็บอกว่าโอ้ยนะ เข้มแม่ละ
มันจางแนว
มันห่วงเนาะอันนี้เนาะ ห่วงกะขูดได้อยู่ได้
ขูด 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 ขูด
บ่ได้
มันแข็งนะ
อย่ามาใส่ในถังเด้อ ขูดมะพร้าวนะ
บ่ใส่เมีย ให้เมียขูด
บ่ ข่อยบ่ขูดอันนี้
เอ้า
ได้ไหมอันนี้
อย่าเฮ็ดได้ลอย
อ้าว บอกแซ่บพี่น้องฟังก่อน ไอ้ก้อนเนาะ
ไผสิเอาล้างหน้า
เจ้าอยู่นอกข่อย
ล้างหน้าให้หน้าขาว
บ่สั่ง
มันมีล้างได้ตั้งแต่จบได้
เอากันก่อน
ไปเอาเลยนะ ไปเอาเลยนะ สิถอนตะปูใหม่ตอกใหม่อยู่นะ มันข้ออ่อน บ่ทันได้เฮ็ดมัน มันต้องเอา
แซ่บบ่ลอย แซ่บบ่ แข็ง แข็ง
จ้า สิใส่
อันเขาแช่น้ำไว้คืนหนึ่งสองคืนเขาแช่แสน อันถังตีปูนน่ะ เขาแช่นั่นนี่ว่าไปกินดองอยู่ตูน
มันกระต่ายไม่ขูด ต้องมากระต่าย
เขาบ้านนี้เขามาเอาแต่นั่นลอกเอาแต่ไม่หมด เขาคือเห็นนั่นนี่ นุเอาแต่กาบข้างหลังมันออกวันเบิดบ้าน
เดี๋ยวมาดู
เฮ็ดยาก แกะกาบข้างหลังน่ะ
กูก็บ่จักแหละ ไอ้บ้าบ้าน
ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
ค่อยเฮ็ดและเฮ็ดยาก